ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว Marvel Future Fight ทุกท่านนะครับ กลับมาเจออีกแล้วผมแอดการจากกลุ่ม เอ็ม เอฟ ที Marvel Future Fight Thailand อ่ะวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครหนึ่งตัวให้เพื่อนได้ดูกันอีกเช่นเคย ตัวที่จะมารีวิวกันในวันนี้นั่นก็คือนี่เลย ทอเจน ฟอสเตอร์ของเรานั่นเอง ก็หลังจากเรารีวิวตัวละคร สองในสามของตัวใหม่ไปแล้ว วันนี้จะมารีวิวตัวละครที่เหลือก็คือ Jane Foster นั่นเองอ่ะ ก็เธอเนี่ยเป็นสายสากลหรือสายสีม่วงที่เพื่อนๆเรียกกัน ก็ไม่รอช้าไปดูอุปกรณ์กันก่อน ก็ skill ของเธอเนี่ย พลังโจมตีจะ based on อ่าตัวพลังโจมตีพลังงานของเธอ เพราะงั้นค่าตรงนี้เราก็ควรจะอัพพลังโจมตีพลังงาน ไม่ก็เป็นพลังโจมตีทั้งหมด อ่า อย่างที่สองก็ อย่างที่ทุกตัวที่ผมเคยรีวิวมา ผมจะอัพตรงนี้เป็นพลังป้องกันทั้งหมดเหมือนกันทุกตัว อ่า ส่วนที่สาม เธอเนี่ยเป็นสายสากลและสายสากลส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะโจมตีแรง เพราะว่ามันชนะทางสายอื่น อ่า แต่ว่าจะมีข้อเสียตรงที่เลือดน้อย งั้นเราควรจะมาเพิ่มเลือดให้เธอ แทบทุกตัวเลยนะสายสากลที่เลือดจะน้อยอ่ะ ยกเว้น รู้สึกจะปรับใหม่ให้โรแนนเนี่ยเลือดเยอะมาก ก็ที่เลือดเยอะตอนนี้ที่เห็นก็มีโรแนนกับกรูทใส่ชุดอ่าของทออ่ะ อืม ตามนี้ก็อัพเป็นเลือด ส่วนอันสุดท้ายผมใช้ความเสียหาย critical เพราะว่าผมเห็นว่าอ่า ตัว Jane Foster เนี่ย skill ส่วนใหญ่เนี่ยฮิตมันเยอะแล้วมันมีโอกาสตีกิติเอ่อตีติด critical เยอะ เพราะงั้นผมก็เลยอ่า เพิ่ม damage critical ที่จะเกิดขึ้นไป หรือใครจะเน้นเป็นอัตรา critical ให้คริบ่อยๆก็ได้ หรือจะเน้นอัตราไม่สนพลังป้องกันก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าใครชอบแบบ ใส่ skill บ่อยๆ จะเป็นลด cooldown ก็ได้เหมือนกัน ก็แนะนำสี่ option นี้ ส่วนเกียร์สุดท้ายแน่นอน Jane Foster ทอ ต้องใช้พลังที่เกี่ยวกับสายฟ้าอยู่แล้ว เพราะงั้นเราก็จะมาอัพความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกียร์ไฟฟ้าที่ ค่าสูงสุดของมัน ก็ตามนี้เลย ก็ไปดูกันต่อที่เซตหิน เซตหินตอนนี้ผมใช้แบ็คคูณที่หลักแหลม เพราะว่าผมไม่ได้อัพค่า option เป็นตัวลด cooldown skill ผมก็เลยมาลด cooldown skill ด้วยเซตหินแทนประมาณนี้ ส่วนเซตอื่นที่แนะนำก็ เยอะนะสำหรับที่เหมาะสำหรับเธอเนี่ย ใครจะเล่นแบบ เน้นเล่นเน้นอ่ามันก็มีสองสองสายเหมือนเดิมก็คือเน้นเน้น พี วี พี หรือทำลาย Battle กับอ่าตัว Battle World หรือจะเน้นเก็บบอสในโหมดของ Team Up Play แล้วก็ในโหมดอ่าปราบวายร้าย หรือใครจะเล่นอ่า ใน สงครามพันธมิตรแต่ไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าเลือดน้อยแล้ว แต่อาจจะเอาไปคู่กับโลกิในวันสีม่วงก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับสงครามพันธมิตรเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็น เซตของวันวันไปแล้วกัน เดี๋ยวรอให้มีช่วงว่างๆก่อนแล้วกัน ก็มาแนะนำเป็นเซตๆไปนะ อ่า โดยที่ทอเจนของเรา ผมเรียกสั้นว่าทอเจนแล้วกัน เซตที่ผมดูแล้วน่าจะเหมาะก็คือเซตลด cooldown อ่ะ อย่างพวก และคูณที่หลักแหลม อ่า ไว้ ไว้ลง ลงตีบอสตีอะไรจะได้เร็วๆ ไม่ก็ ใครรีได้กลยุทธ์ของสายลับเนี่ย ก็ใช้ไปก่อนก็ได้เหมือนกัน อืม ไม่ ไม่ได้แย่อะไรก็ใช้แทนกันได้ หรือถ้าใครชอบแบบตีแรงๆก็แนะนำนี่เลย Overdrive อืม หนักแน่น แน่ แรงแน่นอน หรือใช้ อ่า ตัวของตาเหี่ยวก็ได้เหมือนกันนะ แต่จะมีค่าที่ไม่ค่อยจำเป็นอย่างหลบหลีกเพิ่มเข้ามา อ่ะ แต่ว่าใช้ได้ ไม่ ไม่ ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครจะลง ลงทารา battle เป็นหลัก เน้น พี วี พี เป็นหลักเนี่ย แนะนำเซตพวกสร้างเกราะ เลือดเหมือนเดิม เหมือนตัว ตัวที่ผมเคยรีวิวอย่างแองเจล่า เพราะว่าเลือดเธอน้อยไง เราต้องทำให้เธออยู่ยืนอยู่นานที่สุด อาจจะใช้เป็นพวก อ่า ตัวไหนว่า หาแป๊บ อัปเกรดความเหนียวแน่นแบบสุดขั้วนี่ เมื่อถูกโจมตีเราจะสร้างโล่ เอช พี สูงสุด ยี่สิบ วิ อ่ะ อย่างเซตนี้กับอีกเซตหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีเซตหนึ่งนะที่สร้างโล่ เอช พี นี่พลังทวิภาค อ่ะ แต่ว่าเซตอัน อันตะกี้จะดีกว่า เพราะว่าเซตนี้มันมีค่าอัตราฟื้นฟูมา ซึ่งเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ณ จุดๆนี้ อ่ะ ก็เซตที่เหมาะเธอก็ประมาณนี้นะ ส่วนในเรื่องของ skill skill ก็ไม่มีอะไรจะพูดนี่ว่า skill ผมก็อัพหกเวลหกหมดแล้ว อ่ะ skill leader ของเธอเนี่ยจะดีกว่าทอตรงที่มันบวกอัตรา อ่า ความเสียหายที่ข้อเพิ่มมาอีก หกเปอร์เซ็นต์ ด้วย อ่า มาทีหลังนานกว่า ส่วนในเรื่องของ passive ของเธอเนี่ย ก็จะเป็นไหนว่า passive นี่ มีโอกาสเมื่อเราโจมตีจะมีโอกาสที่ อ่า สร้างความเสียหายอีกเพิ่มอีก เป็นความ อ่า เป็นความเสียหายไฟฟ้าของพลังโจมตี พลังงานของเรา อ่า อย่างที่ผมบอกว่า based on พลังโจมตีพลังงานของเรา ก็มีโอกาส สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ไม่ใช่ ความเสียหาย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกความเสียหายเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อ่า คูณดาว สิบ วิ ก็เอฟเฟกต์จะคล้ายๆชุดของทอ ชุด อ่า เอช อัลตรอน ของทอเลย แต่ว่าอันนี้ยังไม่มีชุดก็ยังมี passive ที่ดีกว่าแล้ว ก็มาทีทอนี่ตกงานเลย ส่วนในเรื่องของทีม ทีมของเธอเนี่ย ผมจัดทีมนี้ อ่า โบนัสทีมก็ห้าช่องเลยทีเดียว ก็ตามนี้เลยความสัมพันธ์อันซับซ้อน เพื่อนและคู่แข่ง คู่รักแห่งสายฟ้า โอ้โห คือ featuring กันทีนี่สายฟ้าแบบลงเปรียงปังเปรียงปังเลยทีเดียว ไม่ใช่แล้ว อ่า แล้วก็ความสัมพันธ์อันซับซ้อน อ่า สัมพันธ์ ความสัมพันธ์ซับซ้อน อืม ก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีนะ เพราะว่าโบนัสมันเต็มห้าช่องเลยทีเดียว แต่ก็ ยังปั้นไม่สุดทุกตัว อย่างนี้ก็เพิ่ง เวลยังไม่ถึงไหนเลย ก็เดี๋ยวค่อยหาเวลาไปปั้นแล้วกัน วันนี้จะมาลง ให้ดู อ่าสามโหมดด้วยกัน ในโหมดของ อ่า Timeline Battle Team Up Play แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นอ่าโหมดเนื้อเรื่อง บทสิบด่านแปดเหมือนเดิมอ่าที่เป็นด่านที่สูงสุดที่สุดตอนนี้ ก็ไปกันเลย ไปดูกันที่อ่าบทสิบด่านแปดกันก่อนอ่า เราจะลองลงกับอ่าตัวที่ไม่ใช่ทีมโบนัสนะ เพราะว่าปกติเวลาเราพา ตัวเวลสูงๆไป เวลไม่ใช่พาตัวเวลสูงไปเยอะ พาตัวเวลน้อยๆไปเวล เราก็จะไม่พาไปทีมโบนัสใช่ป่ะ เราก็จะไปแบบตัวเดียว แล้วก็พาตัวที่เราจะพาเวลสองสามตัวมาด้วยกัน ประมาณนี้ ก็จะได้ดูว่าจะไหวไหม ผมชอบ skill อ่า skill สี่ของเธอนะ ที่มันยิงสายฟ้าไปอ่ะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบยืนอยู่กับที่อ่ะ พอมันยิงแล้วมันก็เลี้ยวได้ อย่างเงี้ย เห็นปะ มันตามศัตรูได้ มันไม่เหมือนพวกไอรอนแมนหรือวอร์แมชชีนที่เวลายิงเส้นยาวๆไป เลเซอร์ยาวๆไปแล้วมันอยู่กับที่อ่ะ เนี่ย ประมาณนี้เลย อย่างเท่ ก็เหมาะ เหมาะมากเลยอะที่จะพา อ่า เหล่าเด็กน้อยเวลน้อยๆไปเก็บเวล เนื่องด้วยว่า skill เนี่ยมันวงกว้างแล้วมัน มันกระจายทั่วถึง เพราะว่า skill มันไม่ได้แบบเป็นเส้นตรงอ่ะ มันไล่ตามศัตรูแล้วมีโอกาสที่จะทำลายพวกสิ่งกีดขวางรอบตัวด้วย อ่า ก็มีโอกาส เหมาะเลยแหละ แป๊บๆก็เคลียร์เนี่ย แป๊บๆถึงบอสละ แป๊บแป๊บเดียว นี่เต็มหน้าเลยเดียว แล้ว skill หกดาวนี่ ดีมากเลย คือใส่แล้ว ใช้แล้วคือเราไม่มีโอกาสโดน skill ของฝั่งตรงข้ามเลย ปึ๊บ บินขึ้นไป อ่า หาไม่เจอ นี่ แล้วก็ลงมาทุบหัว skill สามนี้ก็ปาค้อนไปแล้ว มันทำให้ศัตรูไม่มีโอกาส สวนเราได้ แล้วเราก็ไปใช้ skill อื่นต่อ คือมัน combo กันได้ แล้ว skill แต่ละ skill นี่ออกเร็วมาก อ่ะ ออกเร็วไม่เร็ว เดี๋ยวเราไปดูใน Timeline Battle กันดีกว่า ว่า ออก skill เร็วแค่ไหน อ่า ก็ไม่รอช้าไปต่อที่ Timeline Battle กันเลย อ่ะ นี่วันนี้ยังไม่ได้ตีกับใครเลย เต็มสิบ เปลี่ยนทีมปั๊บ อ่า โบนัสทีม นี่ห้าช่อง ไป หาคู่ต่อสู้กัน นี่ มา เจอกับทีม Civil War อ่า มาครบเลย กัปตันอเมริกา สไปเดอร์แมน แล้วก็ไอรอนแมน มาครบเลย มา มาวัดกันว่าใครจะโหดกว่ากัน ไปเลย ว้าว มาแล้วครับ นี่ โอ้โห ตีแรงสะใจมาก เนี่ย skill ค้อนมันทำให้ศัตรูมันชะงักแล้วมันไม่มีโอกาสตีเราอ่ะ ผมชอบนะ skill สามอ่ะ แล้วก็บินขึ้นไป อ่า เรียบร้อย ชนะแบบสบายสบาย โอ้โห เจอทีมนี้แล้วรู้สึก ปวดหัวเลย เป็นเป็นทีมยอดฮิตใน Timeline Battle ตอนนี้มากเลยอะแบบฮาร์คบัสเตอร์โลกิซิลคือสามตัวนี้เป็นตัวที่แบบ คือถ้าอยากชนะ แม่งต้องกดกด กดใช้ skill อะปล่อย auto แม่งยากอะไม่เชื่อลองดู สู้ยาก ดูดิ โอ้โห เนี่ย สู้ยากจริงๆอ่าพี่กับน้องเจอกัน เฮ้ย มีโอกาสชนะเนี่ย แต่ทอออกลงเว้ย ไม่ไม่ไม่ชนะแหละ โอ้ซิลไม่ต้องไปหวังเลยอ่ะ ไม่ได้อัพอะไรมาเลย สู้ยาก ก็อย่างที่บอกไปสายม่วงมันเลือดน้อยอ่ะ สายสากลมันเลือดน้อยแล้ว เวลาเจอพวกตัวที่กัน damage เป็นวินาทีอย่างเงี้ย มัน เขาเรียกว่าอะไร มันยืนได้ไม่นานอ่ะ คือฝั่งนู้นเขาเขาถึกหนากว่าเรายืนยืนแข่งยืนกับเขาเพราะ damage ฝั่งนู้นเขาก็แรงพอๆกับเราใช่ไหมเราก็แข่งยืนกันว่าใครจะอยู่นานกว่า ซึ่งเราก็สู้เขาไม่ได้ถ้าเราเกิดไม่ใช้เซตโล่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนมาใช้เซตโล่เนี่ย ก็อาจจะมีโอกาส ที่แบบชนะสามตัวฝั่งตะกี้อ่าฝั่งทีมตะกี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ผมไม่ได้ใช้เซตโล่ไง ผมไม่ได้จะเอาเธอมาลงทำลาย battle อย่างจากเอ่ออยู่แล้ว ผมจะเอาเธอไว้ ไว้ตีบอสธรรมดาลง team up ธรรมดาไม่ได้เป็นทีมหลักของผมอยู่แล้ว ก็ เลยไม่ได้เน้น เซตหินสำหรับอ่า ทาราเทนมากเท่าไหร่ แต่ถ้าใครจะเน้นเซตหินทำลาย battle ก็อย่างที่บอกเน้นพวกเซตเกราะ อ่าจะดีที่สุดที่เป็นเกราะเลือดจะดีที่สุด เดี๋ยวลงอีกสักพักเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปลง team up ละ ส่วนในเรื่องของอ่า สงครามพันธมิตรหรือว่า ตัว อ่า Battle World เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะเอา คลิปมาลงให้นะ เพราะว่า ถ้าเกิดเอามาลงในคลิปเดียวกันผมลองดูแล้วแหละ มันตั้งแต่คลิปก่อนๆผมดูแล้วว่ามันยาวเกินไป ผมก็เลยจะลงแค่อ่า อ่าตัวละสามหมวด ไปแค่อ่าบทสิบด่านแปดแล้วก็ ตัว ทำลาย battle แล้วก็ team up แพ้ขาดลอย อย่างที่บอก แพ้ทางพวก เธอจะแพ้ทางพวกเซต หินที่เป็นเกาะ อืม แพ้จ้า เดี๋ยว มาตานี้เดี๋ยวจะลองกดใช้ skill ให้ดูแล้วกันว่าถ้าเกิดเรากดเอง skill เองอ่ะมันจะโหดกว่าเยอะเพราะว่าเราจะเลือก combo skill ได้ง่าย เราเพราะบางทีคอมมันเล่นให้เรามันก็จะดูแบบ skill กันไม่ combo เท่าไหร่ ก็ถ้ากดก็สู้ได้สบายอ่ะแต่ถ้าเราไม่กดอย่างเงี้ยเราปล่อย auto ก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ จะชนะหรือแพ้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา ฝั่งเรา skill combo ดีแค่ไหน ประมาณนี้ ตัวลองก็ จะว่าโอเคไหม ก็อวยไปเยอะในสองคลิปที่ผ่านมา <laughs> ว่าโหดกว่าในบรรดาสามตัว สามตัว ทั้งหมดที่เพิ่มมาใหม่แต่พอมาเล่นดูแล้วรู้สึกว่า ก็ไม่ได้ดีกว่า ทอเท่าไหร่นะ หรือว่าผมไม่ได้ปั้นให้เธอเป็นสายทาราเทิร์นวะ หรือว่าผมอวยคาเนตเกินไป แต่ดูแล้วที่เด่นๆน่าจะเป็นในเรื่องของการเอ่อ เคลียร์เอ่อโหมดเนื้อเรื่องด้วยความรวดเร็ว เพราะว่าการออก skill เร็วแล้วอ่า skill ที่มีอ่า เอ โอ อี ที่กว้าง น่าจะเหมาะกับโหมดนั้นที่สุด เหมาะพาเด็กๆเวล แต่ใครจะปั้นเป็น ตัวอ่าสำหรับ พี วี พี ก็อย่างที่บอก เซตเกาะดีที่สุดแนะนำ อ่า ก็คงประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในโหมด Team Up Play ว่า เธอจะทำ damage ได้สักเท่าไหร่กันเชียว ก็ ไปดูกันเลยดีกว่า อืม นี่ Team Up Play Team Play อันเดียวกันแหละ อ่า นี่ อ่า จับคู่เลย เอ้ย เราเป็นนี้ อยากได้คนที่เป็น lead แบบอย่างลินคอนอะไรอย่างนี้ มา พี่ฮักของเราสวัสดีจ้า ชุดดาบนี่แทงทะลุตัวไปแล้วอะ <laughs> มา เจอวีนอมนะครับ นี่ปาคอนไว้ก่อน ตามด้วย skill 6 ดาว เรียบร้อย จบอย่างสวยงาม อ่า damage ที่ทำได้ สี่แสน เลยทีเดียวก็จบภายในไม่ถึง สามสิบ วิเหมือนเดิม อ้าว หลุดซะงั้น ช่วงนี้รู้สึกเซิร์ฟเวอร์ของในโหมดนี้นี่จะรู้สึกแปลกๆ ก็จบไปแล้วกับการรีวิวทั้งสามโหมด อ่า เดี๋ยวโหมดอื่นๆจะตามมาทีหลัง แต่เท่าที่ดูก็โดยรวมสรุปแล้วกันก็สำหรับใครที่ อ่ะ อย่างเดิม อย่างที่บอกก็ใครชอบเธอก็ต้องปั้นอยู่แล้วแหละ แล้วก็ จะอาจจะดีกว่าคาเนตตรงที่ใช้งานได้หลากหลาย กว่า แล้วก็ชนะทาง หลายสาย เพราะว่าเป็นสายสากล แต่ข้อเสียก็เหมือนคาเนตเลยก็คือเลือดน้อยเหมือนกัน คาเนตนี่สายสีแดงนะ แต่ก็เลือดก็พอๆกันกับ ตัวเจนฟอสเตอร์เลย ไม่รู้ทำไม อาจจะเป็นสายแดงประเภทอ่ะเน้น damage ประมาณนั้น ส่วนในเรื่องของอ่าการลงโหมดต่างๆที่ผมลงให้ดูเนี่ย ที่เห็นว่าอ่ะอย่าง Timeline Battle เนี่ยหลายคนอาจจะเถียงว่าทำไมไม่ชอบไม่ชอบกด ผมคิดว่าเวลาเรารีวิวอย่างเงี้ยเราควรจะปล่อยมันตี auto เพราะว่าเรากดอย่างเงี้ยคือถ้าเล่นเองอ่ะยังไงก็ชนะต่อให้เราเล่นตัวที่แพ้ทางอ่ะเราบังคับให้มันหลบ skill มันก็กดมันก็ชนะใช่ปะแต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้มันตีเองอ่ะเราจะได้รู้ว่าตัวละครนี้เนี่ยมันแพ้ทางอะไรกันยังไงอย่างนี้มากกว่า อ่า ส่วนสำหรับใครที่จะปั้นเธอในการลงตัว Timeline Battle ก็อย่างที่บอกให้เน้นเซตเกราะ อ่าให้เน้นเซตหินที่สร้างเกราะแล้วก็ พอผมมาลองปั้นเองมาลองเล่นเองเนี่ยผมรู้สึกว่าอ่าความน่าปั้นระหว่างเธอคาเนตรู้สึกจะพอๆกันก็ ข้อดีข้อเสียก็คล้ายๆกันก็คือเลือดน้อยทั้งคู่เลย อืมส่วนการใช้งานก็เหมือนกันเลย ทั้งในเรื่องของ Timeline Battle แล้วก็ ในเรื่องของพาเด็กเวลก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกเจนทอเจนเนี่ยจะเร็วกว่านิดหน่อย เพราะว่า skill skill เอ โอ อี เขากว้างกว่า แล้วก็ออก skill เร็วกว่าคาเนต และยังเป็นสายสากลที่ชนะทางทุกสายอีกอ่ะ ก็ สำหรับใครที่ลังเลไหมก็หวังว่าการรีวิวนี้จะช่วยเพื่อนเพื่อนตัดสินใจได้นะครับ แล้วก็ ผมก็รีวิวครบแล้วสามตัวตัวใหม่ อาจจะกลับไปรีวิวตัวเก่าๆที่เพื่อนๆขอมาอ่ะรอแพ็คใหม่ แต่ถ้ามีแพ็คใหม่มาผมจะหยิบตัวในแพ็คใหม่มารีวิวก่อนนะ อ่าก็ อย่างที่บอกว่าผมชอบปั้นตัวใหม่มากกว่าตัวเก่าๆมานี่อ่ะสำหรับวันนี้ก็ก็ขอบคุณที่ติดตามกันขอบคุณที่รับชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ